ย้ายฟ้าท้าดินพร้อม สามสี่ย้ายฟ้าตึงตึงท้าดินตึงตึงใต้ดิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ ทูตสวรรค์ ลงมาเชียร์ ย้ายฟ้าท้าดินได้ยินเสียงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์ทูตสวรรค์ลงมาเชียร์หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สีเขียวน่ารักพร้อม สีเขียวน่ารัก สามสี่สีเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น สีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก สีเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น สีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก วิ่ง บึ้มหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
โย
ตามด้วยนะคะ ช่วยตบมือตามด้วยนะคะ
เฮ้
จะเกมอะไรพวกเราก็ต้องชนะให้ได้
เฮ้
ไม่ว่าจะเป็นเกมกีฬาประเภทไหนก็ตาม
เฮ้
สีเขียวพวกเราไม่เคยยอมแพ้ใคร
สีอื่นจะพูดว่าอย่างไร สีเขียวชนะแน่นอน
เราอาจจะแพ้เราก็ได้กินส้มตำ
ไม่ต้องกลัวอดเลยนะ
ยังไม่พอเราก็ยังมีขนมปัง
ไว้ทำมาหาเสน่ห์
เราต้องระลึกถึงองค์พระคริสต์
ทรงใช้บาปเรามากมาย
ที่อยู่ที่ วันอาทิตย์
เรามาสนุกกัน
ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน และต้องอธิษฐานทุกวัน รีบทำให้ไวหู ถึงพวกเราจะมีหลายคน แต่ก็เป็นกายเดียว เป็นกายเดียว
สีเขียวเรามีมากมาย
โย่จะเกมอะไรพวกเรา
ก็ต้องชนะให้ได้
โย่โย่ จะเป็นเกมกีฬา
ประเภทไหนก็ตาม สีเขียวพวกเราไม่เคยยอมแพ้ใคร สีอื่นจะพูดว่าอย่างไร
สีเขียวชนะแน่นอนอาจจะแพ้ ส้มตำ ไม่ต้องกลัวอดหรอกนะ ยังไม่พอแล้วก็ยังมีขนมปัง ไว้ทำมาหาเสน่ห์ แต่เราต้องระลึกถึงพระคริสต์ ทรงไถ่บาปเรามากมาย มีอยู่ที่เกิดในวันอาทิตย์ เรามาสนุกกัน ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน และต้องอธิษฐานทุกวัน โย รีบทำให้ไว ถึงพวกเราจะมีหลายคน แต่ก็เป็นกายเดียว เป็นกายเดียว โย
เราที่เขียวและกว่า ไม่มีใครกล้ามาพิชิต พระสิริฤทธิ์เดชเต็มที่เชียร์ได้เชียร์ดีสีเขียวสีดี สีเขียวสีดี One two three four five ซาฟารีซาฟารี One two three four five อุมาเยส One two three four five ซาฟารีซาฟารี One two three four five ได้ตึงที่เดช เขียวและกว่า ไม่มีใครกล้ามาพิชิต พระสิริฤทธิ์เดชเต็มที่เชียร์ได้เชียร์ดีสีเขียวสีดี สีเขียวสีดี One two three four five ซาฟารีซาฟารี One two three four five มา yes One two three four five ซาฟารีซาฟารี One two three four five ได้ตึงที่เดชเราสีเขียวและกว่า ไม่มีใครกล้ามาพิชิต พระสิริฤทธิ์เดชเต็มที่เชียร์ได้เชียร์ดีสีเขียวสีดี สีเขียวสีดี สีเขียวสีดี
ขอเสียงหน่อยครับ
ไม่ต้อง
ขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงตบมือสีเขียวหน่อยครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
สีชมพูพร้อมหรือยัง สีชมพูเตรียมตัว เออกลองมา เออ 10 20 30 40 10 20 30 40
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ชมพู มีทองชมพูรับรองเอาไปเลย30 10 20 30 40 10 20 30 40ชมพูนั้นเก่งชมพูขยันชมพูแบ่งปันเอาไปเลย20 10 20 30 40 10 20 30 40กีฬาก็เก่งกองเชียร์ก็สวยหนุ่มๆหล่อด้วยเรื่องถ้วยจิ๊บจิ๊บ10 20 30 40 10 20 30 40สีเขียวอย่าเคืองสีเหลืองอย่าโกรธสีฟ้าได้โปรดและอยู่ในโหมดพิชิต10 20 30 40 10 20 30 40คนนั้นก็หล่อคนนี้ก็สวยเราขออยู่ด้วยเพราะเราอยากมีมิตรเย้ ลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนละเป็นมะลิลา สีเขียวดูแล้วอบอุ่นสีเขียวดูแล้วอบอุ่นจึงอยากได้คุณละมานั่งมองตา ลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนละเป็นมะลิลา สีเหลืองก็ดูห่วงใย สีเหลืองก็ดูห่วงใยเมื่อเราแยกไปก็คิดถึงด้วยนะ ลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนละเป็นมะลิลา สีฟ้าเราก็ผูกพัน สีฟ้าเราก็ผูกพันอยากมีเธอและฉันเคียงข้างกายา ลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนละเป็นมะลิลา สีเขียวเธอดูอบอุ่นชมพูเราก็หนุนใจสีเหลืองห่วงใยสีฟ้าผูกพันตะละลา อ้าวมาตัวหนังสือมาสิลูกอ้าวเร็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 วทำงานค่ะลูกเดินข้างหน้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแอมยิ้มหน่อยค่ะลูกไม่มีใครบังคับใช่ไหมแอม ยิ้มค่ะลูกหันหน้ามาหันหน้ามาค่ะลูกทำงานโอเคค่ะฉีกยิ้มเหมือนนางสาวไทยอัน1 2 3ยิ้ม โอเคค่ะขอเสียงปรบมือสีชมพูหน่อยค่ะเราสีชมพูลงมาค่ะ
3 4
สีเหลือง เรืองรอง ดังสีทอง ผ่องอำไพ มีค่า เกินบรรยาย ไม่แพ้ใคร ในโลกา รุ่งเรือง และรุ่งโรจน์ พระเจ้าทรงโปรด อวยพรมา มีฤทธิ์ และเดชา ทั้งเป็นพร ทั่วแผ่นดิน สีเหลืองเรือง ตองดำสีทองผ่องอำไพมีค่าการบรรยายไม่แพ้ใครในโลการุ่งเรืองและรุ่งโรจน์พระเจ้าทรงโปรดอวยพรมา มีฤทธิ์และเดชาทั้งเป็นพรทั่วแผ่นดิน
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ Music
เมื่อต้องการหาให้มองท่วงท่าของพวกเราเลย ความน่ารักที่เปิดเผยครบจบที่เรา สีเหลืองดูช่างน่ารักนักจริงเออ เรื่องกีฬาเราน่ารักคึกคักยามลงแข่ง เราไม่เคยอ่อนท้อสิ้นแรงแม้สักวินาที ส่วนเรื่องความมีน้ำใจหัวใจเราพองโต อวดเก่งเราไม่เคยโชว์เจียมตัวทำใจ สีเหลืองฉันมีน้ำใจนะจริงๆ องค์พระยาเวห์พระองค์ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเทียม พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยรักเราอย่างมากมาย สีเหลืองทุกคนจึงรักรักพระองค์ พระองค์ทรงเตือนทรงสอนพระคำของพระองค์ ให้เราห่วงใยรักซึ่งกันทุกๆวินาที ส่วนเรื่องความมีน้ำใจหัวใจเราพองโต อวดเก่งเราไม่เคยโชว์เจียมตัวทำใจ สีเหลืองฉันมีน้ำใจนะจริงๆ
Y Y Y E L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  O W Y Y Y E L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  O W yellow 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 สีเหลือง1 2 1 2 3 1 2 1 2 3เอ๊
อ้าวใส่เอวหน่อย
ชื่อของเราอยู่บนสวรรค์
ไม่ใช่ลูกโป่ง
ชื่อของเราอยู่บนสวรรค์
ขอขอบคุณพระเจ้าชื่อของเราอยู่บนสวรรค์
ให้เราร่าเริงยินดี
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 เพราะชื่อเรามีอยู่ในสวรรค์
สีฟ้า
ด้วยเรายินดี ด้วยเรายินดียินดีเต็มที่ด้วยกัน ชื่อเราอยู่สวรรค์แล้วนั้นสรรเสริญพระเจ้า ชื่อเราอยู่สวรรค์แล้วนั้นสรรเสริญพระเจ้า
หางเครื่องมาเอง
บัวขาวมาอีกแล้ว บัวขาว
ท่าอะไรอะท่าโลมาเหรอท่าโลมาเหรอ